นี่ อายุเท่าไหร่ครับ อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อเติ้ลใช่ไหมครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ
น้องคะเนครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องสุดหล่อ
ชื่อนงสุดหล่อนะครับ เหม็นเดียว
แล้วบัดที่นี่ ให้เอามือมาใส่หมังดังนะแล้วก็สีบแห้งๆน้ำมือสามแอน
อ่าคุณเลยก็ได้
ยกลงไปลึก
กำเบิ้งกำเบิ้ง สวัสดีครับผม Narong Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภูกระดึงนะครับทุกคน ปีใหม่ผมก็มาเที่ยวภูกระดึง ตอนนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ภูกระดึงนะ แต่เป็นสวน ได้บรรยากาศมากตรงนี้ นะครับ เดินมาเรื่อยๆเราก็จะเจอ เด็กๆตกปลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เด็กๆกันว่า เด็กตกปลาเป็นยังไงบ้าง นี่ถือว่า กระบี่มือหนึ่งนะครับ ใครเป็นกระบี่มือหนึ่งกันแน่นะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เด็กๆกันว่าเด็กๆชื่ออะไรบ้างนะครับ ทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เจอกับ นักฟิชชิ่งครับ นักตกปลา วัยรุ่นตกปลาครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับ เขาเป็นใครมาจากไหนครับ รู้สึกว่าสระนี้นะครับ มี กระบี่มือหนึ่งด้วยนะครับ กระบี่มือหนึ่งนะครับ เดี๋ยว สัมภาษณ์คนแรกเลยนะครับ คนแรกของเราก็ คนนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นตัวตึงแห่งสายเลยครับ เขาตัดผมแบบเท่มากเลยครับ อยากจะสัมภาษณ์เขาก่อนนะครับอ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับอาหารมาสัมภาษณ์กล้องหนะครับ ตอนนี้ อายุเท่าไหร่ครับ อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อเติ้ลใช่ไหมครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ
น้องคะเนครับ
น้องคณี แล้ว ทำหน้าตรงเลยครับโอ้ทรงผมเท่มากอ่าตัดผมร้านไหนครับ
ร้านตัดผมครับ
ร้านตัดผมใช่ไหมครับ ถ้าตัดผมร้านก๋วยเตี๋ยวตัดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ได้ปลากี่ตัวแล้วครับ
ได้หนึ่งครับ
ได้หนึ่งตัว อันนี้เสื้ออันนี้ไปขโมยของใครมาครับ
ไม่ขโมยครับ
ได้ขโมยไปแย่งเขา โอ้ไปขอเขานะครับ นี่ครับ ตัวตึงนะครับ ดูครับ น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ยี่แปดครับ
ยี่สิบแปดใช่ไหมครับอ๋อเดือนหน้าคงยี่สิบเก้าสามสิบ นะ คิดว่าจะลดไหมน้ำหนัก
ไม่ลดครับ
ไม่ลดนะครับ
เพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มขึ้นนะครับ โอ้กินเยอะนะครับ กินเยอะกว่าเพื่อนเลยครับ ดูลักษณะแล้วนะครับ โอเคมา เรามาสัมภาษณ์คนที่สองครับ เขาบอกว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งเลยแห่งสระนี้ครับดูวิธีการนั่งของเขาเขาจะชอบคันหูครับจะแหย่หู นี่ครับ เขาเป็นคนพื้นๆครับอย่ามาสัมภาษณ์เขาเลยนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอ่อไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผม น้องน้องสุดหล่อ
Sana all.
น้องสุดหล่อ
ชื่อนงสุดหล่อนะครับ อ่าหน้าตานี้ณเดชน์ชัดๆเลยนะครับ อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าครับ
เก้าขวบนะครับตอนนี้อยู่โรงเรียนไหนครับ
น้องคนนี้ครับ
น้องคะเน เป็นคนชอบตกปลาเลยครับใช่ไหมครับ เป็นคนชอบตกปลาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับอ๋อตกได้กี่ตัวแล้วครับ
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวอ๋อ แล้วอีกตัวหนึ่งไหนครับโอ้มีไอด้วยครับ กระบี่มือหนึ่งนะครับนี่ครับ ชื่อชื่ออะไรครับติ้งโหน่ง
ครับ
โอ้ติ้งโหน่งเชิญยิ้มนะครับนี่ครับเขาเป็นคนที่หน้าตาดีมากนะครับถ้ามองด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับอ่า เรียบร้อยนะครับคนที่สองของเรานะครับกระบี่มือหนึ่ง ติ้งโหน่งนะครับ เรามาสัมภาษณ์คนที่สามเลย สัมภาษณ์คนที่สามครับ นี่คนที่สามเรา เป็น คนที่หน้าตาดี ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่หน้าตาดีครับณเดชน์นี่เทียบไม่ได้ครับเวียเนี่ยก็ชิดซ้ายเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาจะคล้ายๆนะครับ ดาราฮ่องกง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อต่อครับ
ชื่อต่อนะครับต่อนามสกุลอะไรครับ <laughs> ต่อนามสกุลอะไรครับ
ชัยศิดาครับ
ชัยศรีดาใช่ไหมครับ
ครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสี่ขวบครับ
สิบสี่ขวบนะครับมีแฟนหรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อชอบผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงนะครับตอนนี้ ได้กี่ตัวแล้วครับ
ยังไม่ได้สักตัวครับ
ยังไม่ได้ตัวแล้วอ่าอยู่โรงเรียนไหนแล้วครับ
เทศบาลหนึ่งครับ
เทศบาลหนึ่งใช่ไหมครับอยู่ไหนครับเทศบาลหนึ่งอยู่จังหวัดไหนครับอยู่จังหวัดไหน
ชุมแพครับ ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะครับ ปัจจุบันยังโสดอยู่นะครับคนนี้นะครับ อ่า ธีรเดชนะครับคนนี้หน้าตานี่ยังกะยาจกสู เรา คนสุดท้ายอยู่ไกลเกินครับนู่นครับ เราจะสัมภาษณ์แบบไกลๆเลยนะครับ สวัสดีครับ เอ่อ คุณชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ แล้ว คุณมาจากไหนครับ ชุมแพนะครับโอเคนี้แหละครับ โอเคครับหลังจากที่ผมสัมภาษณ์ เด็กๆไปแล้วนะครับตอนนี้ผมจะมาหลอกนะครับให้เด็กมัน ให้เด็กดมขี้ขี้ควายขี้วัวนะครับทุกคน ตอนนี้ เด็กๆมันอยู่นู่นแล้วนะเด็กๆอยู่นู่นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ เอา ขี้วัวใส่ในโหลแล้วให้ดมนะครับแล้วมาถามว่า เด็กๆจะตอบถูกไหมว่ามันคืออะไรนะครับมันกลิ่นอะไรนะครับทุกคน ขี้วัวขี้วัวตรงนี้นะครับทุกคนเอาแบบสดๆเลยนะ นี่ครับสดๆเลยอย่ามาดูใกล้ๆเลยครับสดไม่สดมาดูใกล้ๆครับ เอาอันนี้เลยครับนี่ ซูมเลยครับนี่ เอาแบบสดๆเลยครับทุกคนนี่ดู Oh my god แล้วมาดูว่า มาดูว่าเด็กๆเนี่ย จะรู้ไหมว่ามันคือกลิ่นอะไรนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ก่อนนะทุกคน โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมได้โหลแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่โหลนี้นะครับทุกคนแล้วก็ไปให้เด็กมันดมดู แล้วว่า ให้เด็กตอบว่ามันคือกลิ่นอะไรนะทุกคน เอาแบบสดๆเลย โอ้เหม็นเดียว ได้แล้วทุกคนตอนนี้ ยังตามหลังกูซะ เดี๋ยวลองลองดมดูก่อนว่ามันมี โคตรเหม็นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวรอเอาไปให้เด็กๆดมดูกันว่าเด็กๆจะรู้ไหมว่ามันคือกลิ่นอะไรนะทุกคน ไป อ่ะ โคตรเหม็นมามา
จิ้งน้อง เต้น ที จิ้งน้องเต้นมาพี่เร็ว มาเบิด มาเบิดเลย สี่ สี่คนมาพี่มาพี่เร็ว มาพี่มาพี่นับหนึ่งสาม หนึ่ง เอาเร็วมาเอิ้นมูมาสี่คนออกมานี่กัน ต่อ มานี่เร็ว จิงนองมานี่ก่อนเร็ว แถวนะ อ่าหนึ่งร้อยบาทใครจะได้ครับอ่า
ที่ไม่ใช่ผม
เกมนี้ไม่มีใครรู้ อ่าเดี๋ยว
มีแต่ตากล้อง
หลับตาไว้
ลืมตา เฮ้ยมองใครปิดไฟเนาะ
เต้นมา
มึงหนูคนแรกเด้อ
อย่าดึงออกอย่าดึงออกมันจะขี้โกง
คนสาม
เขาต้องซื่อสัตย์ต่อเกม การเล่น โดยงบจะมีหนึ่งร้อยบาทให้ทุกคน
นี่ให้โดนข้างในมันปิดดังเลย
ยุยซื้อ
กินอะไร
บักเติ้ลแล้วกูย่านว่าบักเติ้ลแล้วที่ได้อะ
โอ้โหกันหมดแล้วล่ะ
เบิ้งเบิ้ง กูว่าบักเติ้ลนี่แหละได้
จ้าให้เยอะ
อ่าเงินหนึ่งร้อยบาท
แถวดี
อ่าให้สัมผัสนี่คือเงินหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวนั่น
อ่า
สัมผัสเลขเบลก่อน
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่ามันที่ขาดไม่ขาดทีละคน อ่าสัมผัสคือไอ้นี่เบื้องในกล่องก็รู้แล้วหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท
มันกินเดียวกัน
หนึ่งร้อยบาท
อยู่ใส่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เอาไปล่วงล่วงล่วงสัมผัส
อ่า
อ่า
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
อย่างนี้มันจะมีแบบยงกับนั่นลงไป
อยู่นิ่งๆต้องเงียบๆสัมผัสลงไป
สัมผัสลงไป
โคเลโคเลได้โคเลโคเลได้
เลย
เออ
เดี๋ยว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 
อ่า
ยกลงไปเลือก
กำเบิ้งกำเบิ้ง
ให้กำ
จริงวะ
บ่แมน
พอแมนให้กำ
อ้าว ห้ามเอ้ยชื่อห้ามเอ้ยซื้อขันผู้ใดเอ้ยซื้อผู้นั้นแพ้ตกรอบไป เอออ่ะอ๋อโอเคคนที่สอง เออ
จับไปเลือก
นิ่งๆอ่า อ่าดมดมเบิ้งดมเบิ้ง มันคือหยังมันคือหยัง ไหนไหนเอามือมือออก เอามือออก โอ้ หันไปคนละห้าสิบบาท
เอา
เอาไปคนละ
เอาไปคนละห้าสิบบาทสิบบาท
เอาไปคนละห้าสิบบาทครับ ไปแบ่งกันคนละห้าสิบ
เดี๋ยว ไปล้างปากออกไปแน่นไป
โอเคครับ
ล้างปากออก
อย่าเอามือไปกันครับโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็แชร์ช่องหมู Narong Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เหม็นอยู่ครับ
<laughs>